สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณสื่อที่แอดมินไปวิพากษ์วิจารณ์ก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆเขารู้สึกจะปรับปรุงตัวนะครับแหมต้องขอบพระคุณมากเลยที่เอาคอมเมนต์คนที่ด่านักการเมืองขายชาติมาอ่านให้ประชาชนฟังนะครับ <laughs> ไอ้งามไส้ไอ้โรตาปอน
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ดีเราต้องชื่นชมนะครับผิดเราต้องตำหนิได้เช่นเดียวกันนะครับช่องไอแอดมึนก็ยินดีรับฟังคำทั้งติและชมครับเพื่อนๆก่อนหน้านี้ก็งงเหมือนกันนะครับว่าคนที่มาคอมเมนต์แล้วเขาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับทั้งที่เป็น FC เรานะครับเพื่อนไอแอดมึนก็งงว่าทำไมต้องมาบ่นไอแอดมึนนะครับเพราะอะไรล่ะครับเอาถ้าหากเราตำหนิเพื่อนร่วมงานอย่างสื่อด้วยกันได้ไม่ว่าคุณจะอยู่องค์กรไหนหรือคนละองค์กรเนี่ยนะครับเพื่อนก็แสดงว่าถ้าหากเขาปรับปรุงตัวแสดงว่าเขาก็ใส่ใจความรู้สึกของประชาชนมากกว่านักการเมืองนะครับเพราะนักการเมืองมันเชื่อถือไม่ได้เนี่ยนะครับเห็นไหมล่ะครับราคาที่ต้องจ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียของประชาชนและทหารนะครับนี่ยังไม่รวมกับกรณีที่เกิดสงครามอีกมันต้องมีราคาที่ต้องจ่ายอย่างค่าปฏิกรณ์สงครามอย่างค่าอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะเพื่อนนี่ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเบื้องหลังจากเสร็จสิ้นไปแล้วจะต้องเสียเงินเยียวยาเหตุการณ์นี้เท่าไหร่ครับเพื่อนเห็นไหมล่ะครับเพื่อนราคาที่ต้องจ่ายเนี่ยแหมมันหนักหนาสากันกว่าที่นักการเมืองหรือใครก็ช่างนะครับจะออกมารับแทนได้นะครับเพื่อนถ้าไม่เช่นนั้นนะครับไอคนคิดขายชาติมันจะยืนร้องไห้บีบน้ำตาทำไมครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ตายแล้วไอ้งามไส้ปัญหาไม่ได้เกิดจากใครนะครับเกิดจากบิดาของคุณมึงนะครับเพื่อนๆถ้าหากบิดาคุณไม่ละโมบโลภมากอยากเอาสมบัติของประเทศไปแบ่งให้กับประเทศเพื่อนบ้านปัญหาจะไม่เกิดขึ้นครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับแล้วทำไมเขมรมันถึงกล้ายิงมานะครับเพราะอะไรมันมีตัวอย่างในอดีตครับเพื่อนๆมันสามารถตั้งโต๊ะเจรจาแล้วมันได้เปรียบเพราะอะไรล่ะครับเอาก็มันมีไส้ศึกในประเทศแอบลักลอบโทรศัพท์คุยกันอยากได้อะไรให้บอกเดี๋ยวจัดให้หมดไม่ได้พูดในสถานะประชาชนคนธรรมดานะครับพูดในสถานะนายกรัฐมนตรี <laughs> โอ้โหตากเลยกูคราวนี้ไอ้โรตาปอนและที่หนักกว่านั้นมีนักวิชาเกินรับจ้างนะครับเพื่อนๆโอ้โหมานั่งอวยนั่งเชียร์ว่าเป็นผู้เสียสละเสียสละอะไรก่อนครับเพื่อนๆ <laughs> ไอ้แบบนี้เขาเรียกขายชาติขายแผ่นดินนะครับเพราะการเจรจาเนี่ยมันต้องอยู่ในพื้นที่โล่งครับเพื่อนๆแจ้งครับแล้วก็มีผู้ที่รับรู้นะครับหรือสังเกตการใหม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนหรือแม้กระทั่งตัวแทนนะครับของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียเช่นนะครับมีทหารตามแนวตะเข็บชายแดนที่เป็นผู้ระดับ บังคับบัญชานะครับมานั่งฟังสังเกตการว่าการเจรจานั้นมันถูกต้องและเหมาะสมหรือไม่แล้วก็ต้องมีการแถลงการไม่ใช่แหมอยู่ๆก็ปล่อยให้ประเทศเพื่อนบ้านปล่อยคลิปนะครับหลุดออกมาเฉยๆ <laughs> ไอ้นี้ เขาไม่ได้เรียกการเสียสละไอ้นี่แอบลักลอบนะครับเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติไปแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ส่วนตนนะครับเพื่อนๆหรือผลประโยชน์ในวงตระกูลตัวเองนะครับพอเอาผลประโยชน์ของวงตระกูลเป็นที่ตั้งและเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นรองมันก็กลายเป็นแบบนี้แหละครับเขาก็ต้องเปิดก่อนเพราะอะไรเพราะเขารู้นะครับถ้าหากเขาตั้งโต๊ะเจรจาเนี่ยเขาก็คิดว่าเขาสามารถลักลอบคุยนะครับผลประโยชน์ในที่ลับได้ครับเพื่อนๆ โอ้ยงามไส้ไอ้โรตาปอนเพราะเป็นแบบนี้ไงครับแอดมึนถึงด่าสื่อก่อนหน้านี้ว่าทำไมไม่เอาความรู้สึกของประชาชนเป็นที่ตั้งเพราะไอ้นักการเมืองนะครับพอมันมีอำนาจมันก็ทำหน้ายักษ์หน้ามารใส่สื่อครับสื่อเขาก็คงแหมเพิ่งนึกขึ้นได้นะครับก็เลยปรับปรุงนะครับในการทำงานแล้วก็ออกเอาคอมเมนต์มาวิพากษ์วิจารณ์ให้ไอ้คนที่มันคิดขายชาติฟังว่าความรู้สึกของประชาชนคนทั้งแผ่นดินน่ะเขาเริ่มจะเกลียดโคตรเหง้าและวงตระกูลนี้ขนาดไหนนะครับเกลียดจนถึงเข้าไส้เข้ากระดูกขนาดพ่อมันเนี่ยนะครับออกมานั่งนะครับให้สื่อตั้งคำถามก็ตอบคำถามไม่ได้ไอ้คำถามที่ตอบคืออะไรผลประโยชน์ของตัวเองล้วนๆนะครับ โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้จนคลิปเนี่ยมันกลายเป็นไวรัลเป็นกระแสว่าถูกเอามาเชือดทั้งที่เป็นคำถามง่ายๆว่าคุณมี ความคิดว่าจะพัฒนาประเทศไปในทิศทางใดสรุปไม่มีอะไรเลยพูดแม่งมาเฉยๆลอยๆนะครับแต่นะครับไอ้คำพูดเหล่านั้นแอบแฝงด้วยผลประโยชน์ของวงตระกูลและโคตรเหง้าและก็ของตัวเองเท่านั้นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับอนาคตนะครับในการกลับเข้ามาเป็นรัฐบาลนี่ <laughs> โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้ไปวิพากษ์วิจารณ์ฟาดงัวฟาดงาพรรคร่วมเขาหรืออดีตพรรคร่วมเขาก็ช่างหัวมันเลยครับเพื่อนๆและพออดีตพรรคร่วมเขาตอบโต้บ้างด้วยการเอาคลิปนะครับไม่รู้ว่าเจ้าของคอกหมาที่ไหนนะครับไปยืนร้องเพลงอวยพรนะครับเพื่อน <laughs> วันเกิดของไอ้หุ่นสวยนะครับที่เขมรโอ้ตายแล้วหนักเลยกูคราวนี้อายเขาไหมล่ะครับเพื่อนๆประชาชนนะครับรับฟังคำพูดของนักการเมืองกรณีที่สื่อนำเสนอเนี่ยคุณต้องวิเคราะห์ให้มากๆหรือถ้าเกิดคุณวิเคราะห์ไม่เป็นคุณต้องไปฟังสื่อที่เขารักชาติเขาช่วยวิเคราะห์นะครับเพราะอะไรล่ะครับเพราะเขารู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของไอ้นักการเมืองครับเพื่อนๆมันพูดอะไรเนี่ยแหมเหมือนจะดีแต่นะครับประชาชนไม่ได้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการแจกสัญชาติให้กับลูกหลานต่างด้าวนะครับหรือเทกระจาดแจกสัญชาติให้กับต่างด้าวที่เข้ามาร้องขอแล้วก็เข้าเงื่อนไขมาตรานั้นมาตรานี้อะไรก็ช่างหัวมันนะครับที่เป็นมติครม.นะครับเพื่อนหรือแม้กระทั่งการต่อ MOU แรงงานต่างด้าวในขณะที่คนไทยเนี่ยตกการตกงานแม้กระทั่งต่างด้าวเข้ามาแย่งอาชีพสงวนคนไทยยังไม่มีนโยบายปราบปรามเป็นวาระแห่งชาติเลยทุกวันนี้เขมรนะครับยังอยู่ในประเทศไทยยั้วเยี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วจะให้ หาไส้ศึกที่ไหนล่ะครับก็นักการเมืองนี่แหละครับคือไส้ศึกในประเทศของเราเพราะออกนโยบายขนต่างด้าวเข้าประเทศครับเพื่อนๆเขมรกล้ายิงมาเพราะเขารู้นะครับว่าเขายังไงก็มีอำนาจในการต่อรองเพราะอะไรเพราะผลประโยชน์ของประเทศเขามาแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์ทางธุรกิจของครอบครัวบางครอบครัวหรือวงตระกูลบางวงตระกูลเนี่ยมันคุ้มค่าครับเพื่อนๆไปเปิดช่องทางธรรมชาติให้มันหลบหนีไปซุกไปซ่อนหรือนะครับออกไปประเทศที่3เนี่ยนะครับกับพลังงานเนี่ยนะครับเป็น10ล้านล้านหรือแม้กระทั่งดินแดน 1.5 ล้านไร่เนี่ยนะครับเพื่อนทำไมมันจะไม่คุ้มล่ะครับเพื่อนๆถ้าหากจะมีนักลงทุนในประเทศไทยสายกลุ่มการเมืองหรือนักการเมืองเนี่ยไปลงทุนสักพันล้าน 2,000 ล้านเขาได้ผลประโยชน์เป็น10ล้านล้านเฉพาะแค่ที่ 1.5 ล้านไร่นี่ก็ไม่รู้กี่ล้านล้านแล้วนะครับ <laughs> คุ้มแสนคุ้มแถมได้ประโยชน์ทางการเมืองเพราะส่งลูกเขาเนี่ยเป็นนายกนะครับรัฐมนตรีได้ถาวรอีกทำไมเขาจะไม่กล้ายิงล่ะครับเพื่อนผลประโยชน์มากมายมหาศาลขนาดนี้ส่วนตัวคิดว่าถ้าหากอยากจะเป็นผู้เสียสละคุณควรลาออกนะครับจากการเป็นผู้นำประเทศดีกว่าแล้วก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับให้พิสูจน์ไปเลยว่าไอ้คลิปนี้มันขายชาติจริงหรือไม่แล้วก็ก้มหน้าก้มตารับชะตากรรมที่ตัวเองและพ่อตัวเองก่อไว้นะครับอันนี้แหละครับเขาเรียกการเสียสละแต่ถ้าหากยังมายืนร้องห่มร้องไห้เพื่อเรียกคะแนนเสียงไอ้นี่ไม่ได้เรียกว่าเสียสละนะครับไอ้นี่เรียกว่าเห็นแก่ตัวเห็นก็ได้นะครับ <laughs> ไอ้พฤติกรรมและสันดานของลูกโจรนะครับที่คิดปล้นชาติปล้นแผ่นดินนะครับเพื่อนๆในคราบของนักการเมืองเนี่ยมันดูไม่ยากนะครับเพื่อนๆมันก็ดูกันง่ายๆแค่นี้แหละครับ <laughs> ไอ้งามไส้ไอ้โรตาปอน
เจ็บปวดใจเมื่อคนรักนั้นมาตีจาก จึงต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทานเพื่อยอมใจ กินทั้งน้ำตา ที่มันรินไหลเมื่อรู้เธอจากไป ช้ำใจเลยโสดบะหมี่ปาจอไอโรตาบอน <laughs>
<laughs>